มาตามนัดครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยน switching mix Soundcraft นะครับ mix Soundcraft ก็มีหลายรุ่นนะครับ รุ่นรุ่นนี้นะครับนี่ อี พี เอ็ม หนึ่งสอง แล้วก็จะมีรุ่นแต่รุ่นนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ รุ่นนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่ง อี เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละ นะครับ ทำไมถึงจะต้องเปลี่ยน switching นะครับทำไมถึงจะต้องเปลี่ยน switching มัน ซ่อมไม่ได้หรือว่ามันระเบิดกระจุยกระจาย หรือว่าอะไหล่ลบเบอร์ หรือ ซ่อมแล้วก็ไม่จบสักทีนะครับ หลายๆเหตุผลทำไมถึงจะต้องเปลี่ยน switching นะครับ แต่เครื่องนี้นะครับซ่อมบ่อยแล้วก็ซ่อม ซ่อมไปซ่อมมาเละนะครับเละ นี่นะครับสภาพให้ดูก่อนนะครับ คือแบบนี้มันซ่อมไม่ไหวนะครับ ซ่อมไม่ไหวก็เลย จำเป็นที่จะต้อง ยัด switching ตัวใหม่ นะครับยัด switching ตัวใหม่ทุกวันนี้นะครับ switching สำหรับ mixer มีขาย นะครับมีขายแต่ว่า บางรุ่นอาจจะไม่ตรงรุ่น บางรุ่นก็อาจจะตรงรุ่นเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับนี่ ถ้าเป็นรุ่น อี เอฟ เอ็กซ์ กับ เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ อาจจะใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลยแล้วก็ ยึดน็อตยึดอะไรเข้าที่เลยแต่ว่า เอามาใส่รุ่นนี้นะครับมันก็เลยอาจจะ ไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่อาจจะยังหาวิธีเจาะยึดนะครับเดี๋ยวจะพาทำนะครับ สวิตชิ่งนะครับเมื่อก่อนมันไม่มีขาย หรืออาจจะมีขายแต่ เราไม่มีวิธีสั่ง ไม่รู้จะสั่งยังไง มันมันไม่มีวิธีสั่งเมื่อก่อนนะครับแต่ทุกวันนี้ อะไร มันถึงแล้วนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะมาช้าไปนิดนึงนะครับ ความนิยมมันเริ่มถดถอยไปนะครับสำหรับไอ้ mix อนาล็อก อะไรเพิ่งมานะครับ ก็อาจจะมาช้าไปนิดนึง switching อ่าถ้าเป็นสองรุ่นนี้ตรงรุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นล่ะนะครับยี่ห้ออื่นก็ใส่ได้นะครับก็สามารถเอาไปใส่ได้ นะครับการเปลี่ยน switching นะเดี๋ยวดูโครงสร้างก่อนนะครับ mix รุ่นนี้นะครับนี่ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ก็เปิดออกมานะครับ นี่ ก่อนที่เราจะใส่สวิตชิ่งตัวใหม่นะครับสิ่งที่ต้องคำนึงถึง คือพื้นที่นะครับ ว่ามันมีพื้นที่ในลักษณะแบบไหน สำหรับรุ่นนี้นะครับนี่ของของเก่ามันจะอยู่อย่างนี้ นี่นะครับของเก่ามันจะอยู่อย่างนี้ ทีนี้ ของใหม่นะครับมันจะยาวกว่ากัน มันจะยาวกว่ากันเยอะเลย นะครับก็เลย พื้นที่พื้นที่ของรุ่นนี้มันมีแบบนี้นะครับก็เลยต้องจำเป็นต้องสั่งทรงยาวมา ดูในรูปเหมือนเล็กๆแหละแต่ว่าสั่งมาแล้วรู้สึกว่ามันใหญ่นะครับแต่ว่า แต่ก็ลงได้นะครับนี่ สวิตชิ่งนะครับมันก็มี หลายทรงนะครับอันทรงยาวหรือว่าเป็นทรงสั้นหรือ ทรงกว้างทรงแคบนะครับก็อยู่ที่พื้นที่ของเรา ก่อนที่จะสั่ง มาใส่นะครับต้องคำนึงถึงพื้นที่ก่อน หรือถ้ามันไม่มีพื้นที่จริงๆนะครับก็สามารถ ใส่กล่องข้างนอก นะครับหากล่องมาใส่ข้างนอกแล้วก็ ทำเป็นสายนะครับเข้ามาเสียบข้างในนะครับอันนั้นก็ อยู่ที่วิธีการของแต่ละท่านนะครับ เอาข้อมูลมาบอกไว้ก่อนเพื่อเป็น แนวทางนะครับว่า ถ้าสวิตชิ่งเสียหรือซ่อมไม่ได้หรือมันเละ มันจะมีวิธีปิดงานได้อย่างไรนะครับมีวิธีทำให้ mixer กลับมาใช้งานได้อย่างไร อันนั้นประเด็นประเด็นแรกคือ พื้นที่นะครับโอเคได้พื้นที่แล้ว ทีนี้ การจ้ำไฟนะครับการจ้ำไฟเดี๋ยวเอา เอา mix มาให้ดูก่อน นะครับอ่ะเห็นไหม มันยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับแต่ switching มันเละไปแล้ว วันนี้ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของซ่อม mixer นะครับเอาแค่เรื่องเปลี่ยน switching พอนะครับเดี๋ยวมันจะงงจะพูดหลายๆเรื่องนะครับ เอ่อ switching ตัวเก่านะครับ คือถ้า มันเขียนบอก มันจะต่อง่ายนะครับแต่ถ้ากรณีที่มันไม่เขียนบอกล่ะนะครับนี่เห็นไหม มันไม่ได้เขียนบอกนะว่าขาไหนไฟบวกไฟลบขาไหน ground ขาอะไร พอเห็นแล้วนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจในการจ้ำไฟ ในการไล่สายไฟนะครับไม่ชำนาญ อย่าทำเองเด็ดขาด นะครับ สาย ต่อผิดไม่ได้แม้แต่เส้นเดียวนะครับจากมิกดีๆนะครับสมมุติว่า เราต่อผิดเส้นหนึ่งหรือสลับขั้วบวกขั้วลบนะครับ สลับขั้วบวกขั้วลบเนี่ย สมมุติว่าต่อสมมุติว่าเราต่อผิดนะครับ นะครับ ไอ ซี พวกนี้นะครับ ถ้าเราสลับขั้วไฟ มันก็ สลับทั้งหมดทั้ง สิบ ยี่สิบ ตัวมีมี ไอ ซี เป็นร้อยตัวมันก็จะ สลับทั้งหมด นะครับก็จะสลับทั้งหมดกลายเป็นว่า สร้างปัญหาใหม่ขึ้นมานะครับทำให้ งานยากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไอการใส่สวิตชิ่ง ถ้า ไม่ชำนาญหรือไล่สายไฟไม่เป็นนะครับไล่ไล่ไฟบวกไฟลบอะไรไม่เป็นอย่าทำเองนะครับ สวิตชิ่งถ้ามันมีบอกนะครับนี่เห็นไหม ถ้ามันมีบอกอย่างเงี้ย เรารู้นะครับว่าขาไหนไฟบวกไฟลบกาวอะไรมันมันเขียนบอกทั้งหมดแต่ว่า บางเครื่องมันไม่ได้บอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้ความเข้าใจและความชำนาญเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวจะบอกวิธีไล่คร่าวๆนะครับ สายมีทั้งหมดกี่เส้นนี่รุ่นนี้มีห้าเส้นนะครับทำไมมีน้อยจังนะครับบางรุ่นมันมีเยอะ บางรุ่นก็มีเยอะนะครับ อ่ะนะครับสายมีห้าเส้น เราจะเริ่มจาก ไล่อะไรก่อน นะครับเราจะเริ่มจากไล่อะไรก่อนนะครับรุ่นนี้สายไม่เยอะเพราะว่าทำไมสายถึงไม่เยอะนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ นะครับ mix แต่ละรุ่น บางรุ่นนะครับที่ไม่มีเอฟเฟกต์มันก็ไม่จำเป็นต้องมีห้าโวลต์นะครับแต่ว่า supply หรือ switching ที่มีขายทุกวันนี้นะครับ มันจะมีห้าโวลต์มาให้ด้วยนะครับนี่ เห็นไหมบวกห้าโวลต์นะครับมีห้าโวลต์มาให้ด้วยก็ถือว่าดีนะครับ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มีนะครับอ่ะ อันดับแรก ground นะครับ เราจะดูตรงไหนว่ามันอะไรว่ากาวมันยังไงนะครับ จะไล่ยังไงนะครับเอ่อกราวเนี่ยนะครับ นี่ เส้นที่เป็นเป็นเส้นที่ C สองตัวมันมาอนุกรมกันเนี่ยนะครับนี่ คือ คือมองอย่างนี้ยังไงก็มองออกนะครับถ้าคนที่เป็นช่างนะครับก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะหรอกนะครับ ground นะครับนี่เริ่มจากเส้นนี้ก่อนเลย ground นะครับมันจะติดกัน เส้นที่สองกับสามนะครับ เส้นที่สองกับสามเป็น ground นี่นะครับ ตัดออกมาก่อนเลย ตัดออกมาก่อนเลย ground ก็ทำเหมือน คลิปที่แล้วนะครับทำเหมือนคลิปที่แล้วนี่แหละ ไม่ได้ถือว่ายากอะไรนะครับกาวสองเส้นนี้ นะครับก็เอามาใส่ ground ปริ้นของตัวใหม่นะครับ ground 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 ก็เป็น เส้นนี้นะครับนี่ ถ้าเรานับจากรูนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าพลิกขึ้นมานะครับ อ้าวลบ อ๋อมันให้ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะก็ เพิ่งซื้อมาก็เลยยังไม่ได้ไล่เลย นะครับ ก็นี่แหละนะครับ ลายนี้แหละกาว อ่ะบัดกรีกาวเข้าไปก่อนเลยนะครับ บัดกรีกาวเข้าไปก่อน อันดับแรก อ่ะ พอได้กราวแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ไฟบวกนะครับไฟบวก มีวิธีดูยังไงนะครับ สมมุติว่ามันไม่บอก มันไม่บอกเอ่อว่า ขาไหนเป็นบวกเป็นลบนะครับมีวิธีดูยังไงนะครับ <coughs> ก็ดู ดูขั้ว C นะครับให้ดูขั้ว C นี่เห็นไหมครับตัวนี้เป็น สองจุดนี้เป็นกราวนะครับนี่สองจุดนี้เป็นกราวทีนี้ เหลือสองจุด ด้านข้างนะครับก็ดูที่ขั้ว C อ่ะเห็นไหม ตัวนี้ เป็นขั้วลบนะครับขั้วลบก็คือไฟลบนั่นแหละ มันก็จะวิ่งมานี่ ขาแรกนะครับขาแรกเป็นไฟลบ ก็คือเส้นแรกนี่แหละ เส้นแรกเป็นไฟลบ ก็เอาไปใส่ขั้วลบของบอร์ดใหม่ เอาไปใส่ไฟลบของบอร์ดใหม่ก็ ก็ดูตาม ที่เขาเขียนบอกนั่นแหละนะครับ ดูตามที่เขาเขียนบอกนั่นแหละหรือ ถ้าไม่มั่นใจนะครับก็ ไล่ดูขั้ว C เป็นหลักเห็นไหม ตรง ตรงนี้นะครับเป็นกราวนะครับ ทีนี้ก็ต้องดู สองฝั่งนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้อ่ะดูขั้วลบ C ตัวนี้นะครับก็ไล่ไปนะครับเราจะไปบัดกรีที่ไหนที่มันสะดวกนะครับนี่ ไฟลบ ก็คือเส้นนี้ นี่ นี่ นี่อ่ะถูกไหมนะครับดูไปด้วยกัน ผมบัดกรีถูกไหมนะครับถ้าบัดกรีใส่ตรงนี้เห็นไหมอ่า ตรงเนี้ยเป็นไฟลบนะครับเป็นไฟลบ ขั้วลบอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ไล่มานี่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 อ่ะตรงนี้เป็นไฟลบ คือถ้าผิดนี่ก็คือ เสียหายเลยนะครับ ก็ดูไปด้วยกันนะครับได้กราวได้ไฟลบทีนี้ ก็เหลือไฟบวก นะครับ ไฟบวกก็ดูขั้ว C นะครับนี่ ดูขั้ว C อ่าเส้นที่สี่อ่าเส้นที่สี่คือนี้ ก็ค่อยๆไล่ทีละเส้นนะครับ <coughs> ถ้าใครไม่เข้าใจก็เปิดดูหลายๆรอบหน่อยนะครับแต่ว่าถ้า ดูยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับมัน มันอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เข้าใจแล้วในเรื่องการไล่สายไฟ ไม่ชำนาญเองไม่ไม่ชำนาญอย่าทำนะครับมัน มันจะเสียมากกว่าได้นะครับ นี่คือไฟบวก ไฟบวกก็ ถ้าไล่จากตรงนี้นะครับขั้วบวกของ C นะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นขั้วบวก อ่ะนะครับ ดูขั้วบวกของ C ตัวนี้นะครับ ก็ถ้า ไล่มานะครับ นี่นะครับถูกไหมนะครับ อ่าดูด้วยกันนะครับถูกไหม บวกเก้าไอ้ลบ ลบเก้าบวกนะครับนี่ ลบเก้าบวกนะครับเหลือเส้นสุดท้ายนะครับ สีแดงนะครับ ก็คือสี่สิบแปดโวลต์นะครับทำไมผมถึงรู้ว่าสี่สิบแปดโวลต์นะครับ หนึ่งแหละ มิกตัวนี้ ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับมันก็จะไม่มีห้าโวลต์แน่นอน เราได้ไฟหลักแล้วนะครับบวกลบสิบห้าได้ไฟหลักแล้ว ส่วนเส้นที่เหลือจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจากสี่สิบแปดโวลต์ นี่นะครับ สี่สิบแปดโวลต์นะครับใส่ตรงไหนครับ ใส่ตรงไหน ถ้าเราถ้าเราดู ตรงนี้นะครับ <coughs> ถ้าเราไล่แถวนี้นะครับถ้าเราไล่แถวนี้เนี่ยเราก็ต้องดู อ่าไอ้ที่เขาสกรีนบอกตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะไล่ ซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับก็ต้องดูตรงนี้ นะครับเขาเอาไว้รองรับหลายรุ่นนะครับนี่ รองรับหลายรุ่น มันก็เลย ทำมารองรับหลายๆซ็อกเก็ตนะครับแต่ว่าเราก็ต้องยึดเอาซ็อกเก็ตใดซ็อกเก็ตหนึ่งเป็นหลักนะครับ ผมจะเอาซ็อกเก็ตสุดท้ายแล้วกันนะครับตรงริมนะครับมันบัดกรีง่ายนะครับ สี่สิบแปดโวลต์ สี่สิบแปดโวลต์ก็เป็นขาสุดท้ายเลยนะครับ ขาสุดท้ายถ้าพลิกขึ้นมาก็จะเป็นขานี้นะครับนี่ นี่นะครับ ไฟลบ กราวแล้วก็บวกแล้วก็สี่สิบแปดโวลต์นะครับ ครบ ทีนี้ test นะครับ test ให้มันใช้ได้ก่อนนะครับ ไอการยึดการอะไรก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่ามันจะต้องยึดยังไงก็หาวิธียึดเอานะครับก็เห็นไหมเขา มีรูไว้ให้แล้วก็เจาะ mark ยึดหาอะไรรองข้างล่างนะครับไม่ให้ ไอ ไอวงจรมันชนกับพื้นนะครับเดี๋ยวมันจะช็อตลงโพรงนะครับ อ่ะ ก็ ใส่ดูก่อน นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะ test ให้ดู ถ้าควันขึ้นก็ จะได้เห็นไปด้วยกันนะครับ อ่ะนะครับเสียบปลั๊กโหลดทุกครั้งนะครับ อ่ะนี่แผงปลั๊กโหลดตัวเล็กของผมนะครับ หลอดไฟร้อยวัตต์ ที่จริงมันควรจะสี่สิบวัตต์แหละ คือมิกมันไม่ได้กินกระแสเยอะนะครับใช้หลอดวัตต์ต่ำๆก็ได้นะครับแต่ว่า ผมมีแค่หลอดเดียวมีร้อยวัตต์ก็เอาร้อยวัตต์นี่แหละ อ่ะเสียบปลั๊กว่า มันจะได้ไหมนะครับ อ้าวไม่ติดเอ๊ะหรือว่ามันมีสวิตช์ อ๋อลืมไปนะครับมันมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เออ เปิด อ่านะครับ ไฟออนขึ้น ชัดเจนนะครับ อ่าให้ดูชัดๆ ไฟออนขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็ มันสวิตช์อะไรบ้างนี่นะครับก็กดออกก่อนนะครับกดขึ้นมาก่อน อ่าน่าจะเป็นสวิตช์ พี เอฟ แอล นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะ test ดูสักช่องสองช่องนะครับ test ให้ดูว่า เอ่อมัน มันดังจริงๆนะครับส่วนเรื่องช่องไหนที่มันเสียก็ไม่ได้ซ่อมให้ดูหรอกนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เสีย น่าจะดังปกตินะครับ อ่าถ้าไม่ควันขึ้นแล้วก็มี สัญญาณขึ้นแบบนี้ก็น่าจะดังนั่นแหละเอา ไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจก็เทสครับ
What, what, what time is it? What? What?
อ่ะเอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็จะต้องไล่ ล้างสวิตช์สักหน่อยนึงนะครับรู้สึกว่า สวิตช์ จะมีปัญหาอยู่ นะครับแต่ว่าเรื่องซ่อมเอาไว้ก่อนนะครับวันนี้ ประเด็นนะครับประเด็นก็คือ การยัดสวิตชิ่งตัวใหม่นะครับ มีขายนะครับทุกวันนี้มีขายแต่ว่ามันจะต้องสั่งจาก Lazada นะครับถูกส่งมาจากจีนนะครับ ก็ต้องรอหน่อยนะครับ ถ้าใครจะ ซ่อมนะครับถ้าใครจะส่งมาให้ผมซ่อมนะครับก็เตรียม เตรียมเผื่อเวลาด้วยนะครับเผื่อเวลาให้ผมด้วยเพราะว่าการที่จะสั่งอะไร กว่าจะมาถึงบ้านเรานะครับก็ประมาณสองอาทิตย์ นะครับเนี่ยแผงเนี้ยผมสั่งมาก็ประมาณสองอาทิตย์มาถึงผมนะครับ อ่ะต่อไปก็ จะเป็นการ หาที่ยึดนะครับ หาที่ยึดแผ่น supply นะครับหาที่ยึดแผ่น supply แล้วก็ ล้างสวิตช์นิดๆหน่อยๆนะครับเอาเท่าที่ได้นะครับถ้าจะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงยากเพราะว่า อะไรนะครับมันมีอายุสวงสวิตช์สไลด์ volume นะครับ มันมีอายุ ทุกอย่างนะครับก็จะให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงเป็นไปได้ยากนะครับก็เอาเท่าที่ได้ แต่อย่างน้อยนะครับ mix ก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับคำว่าปกติก็คือดังนะครับแต่อาจจะ คอกแคกหน่อยอันนั้นเป็นการเสื่อมสภาพของอะไรแต่ละชิ้นนะครับ อ่ะก็คงจะ ตัดคลิป จบเพียงเท่านี้นะครับ อยากจะเอามาข้อมูลข่าวสารมาบอกไว้นะครับให้ เอฟ ซี เพื่อนช่างว่า กรณีที่ supply มันพังมันเละมันระเบิดนะครับเราจะทำยังไงนะครับ ก็สั่งอะไรมาใส่แบบนี้แหละนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับขอบคุณครับ